ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโลกเริ่มจับตามองประเทศไทย ในมิติใหม่ ไม่ใช่เพียงเรื่องการท่องเที่ยวอาหาร หรือวัฒนธรรมเท่านั้นแต่ยังรวมถึงพลังของผู้หญิงไทยที่ก้าวเข้าสู่เวทีระดับโลกอย่างสง่างามเสน่ห์ความมั่นใจ และเอกลักษณ์เฉพาะตัวของหญิงไทยกำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนในวงการแฟชั่นความงาม และศิลปะระดับนานาชาติ ไม่ว่าจะเป็นบนรันเวย์ที่ปารีสมิลาน หรือนิวยอร์กชื่อของสาวไทยเริ่มปรากฏขึ้นอย่างโดดเด่น และทุกสายตาเริ่มหันมาจับจ้องอย่างทึ่งในพลังของความงามแบบไทย ครั้งหนึ่งในอดีตการได้เห็นนางแบบหรือศิลปินจากประเทศไทย บนเวทีโลกอาจเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนักแต่วันนี้ภาพนั้นเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเมื่อสาวไทยรุ่นใหม่จำนวนมากได้พิสูจน์ให้โลกเห็นว่า ความงามไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในประเทศ แต่สามารถสะกดสายตาผู้ชมทั่วโลกได้อย่างแท้จริงไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ความมั่นใจ หรือเสน่ห์ทางวัฒนธรรมทุกองค์ประกอบหลอมรวมกันจนเกิดเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครเหมือน บนรันเวย์ระดับโลกที่กรุงปารีสซึ่งถือเป็นศูนย์กลางแห่งแฟชั่นชั้นสูงของโลกแบรนด์ดังระดับตำนานต่างเริ่มเปิดรับนางแบบ จากเอเชียมากขึ้นและสาวไทยก็เป็นหนึ่งในกลุ่มที่ถูกจับตามองมากที่สุด เพราะเธอไม่ได้เพียงเดินแบบเท่านั้นแต่ยังถ่ายทอดอารมณ์ความสง่างาม และตัวตนของความเป็นไทยให้โลกรู้จักผ่านทุกก้าวเดินการแสดงออกที่อ่อนโยน แต่มั่นใจทำให้เธอโดดเด่นเหนือใคร และกลายเป็นภาพจำที่ผู้ชมทั่วโลกไม่อาจลืม เหตุผลสำคัญที่สาวไทยเริ่มได้รับการยอมรับในระดับสากล คือการเปลี่ยนแปลงของโลกแฟชั่น เองในอดีต มาตรฐานความงามถูกกำหนดโดยตะวันตกแต่ในยุคนี้โลกเปิดกว้างมากขึ้นความหลากหลายกลายเป็นคุณค่าใหม่ของวงการ ศิลปินและดีไซเนอร์ระดับโลกเริ่มมองหาความงามในรูปแบบที่แตกต่างสาวไทย จึงมีโอกาสมากขึ้นในการแสดงตัวตน และพิสูจน์ให้เห็นว่าความงามแบบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีเสน่ห์ไม่แพ้ใคร นอกจากความสวยงามภายนอกแล้วหญิงไทยยุคใหม่ ยังมีพลังภายในที่โดดเด่น พวกเธอเติบโตมากับโลกดิจิทัล มีความมั่นใจในการสื่อสาร และเข้าใจการสร้างตัวตนผ่านสื่อสังคมออนไลน์ได้อย่างชาญฉลาดหลายคนเริ่มต้นจากการถ่ายรูปเล็กๆในโซเชียล แต่ด้วยความตั้งใจและการพัฒนาตนเองก็สามารถก้าวสู่การเป็นนางแบบมืออาชีพระดับโลกได้จริงนี่คือภาพสะท้อนของยุคสมัยที่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้เฉิดฉายอย่างเท่าเทียม กระแสความนิยมในศิลปินหญิงไทยยังขยายไปทั่วโลกผ่านวงการบันเทิงไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ละคร หรือซีรีส์จากประเทศไทยที่ถูกนำไปฉายในแพลตฟอร์มระดับโลกอย่าง Netflix และ Disney ทำให้ชื่อของนักแสดงหญิงไทยหลายคนเป็นที่รู้จักในต่างประเทศ ความสามารถทางการแสดงที่เข้าถึงอารมณ์ และมีความเป็นธรรมชาติสูงทำให้ผู้ชมต่างประเทศรู้สึก ประทับใจ และเริ่มค้นหาวัฒนธรรมไทยมากขึ้น นี่คือพลังอ่อนโยน แต่ทรงอิทธิพลที่กำลังเปลี่ยนภาพลักษณ์ของประเทศไทย ในสายตาชาวโลก ในยุโรปโดยเฉพาะที่ปารีสเมืองหลวงแห่งแฟชั่น ระดับโลกการได้เห็นสาวไทยบนเวทีแฟชั่นโชว์ของแบรนด์ดังกลายเป็นเรื่องที่สร้างความประทับใจอย่างยิ่งเสียงชื่นชม จากสื่อแฟชั่นยุโรปจำนวนมากพูดถึง ความงามอันกลมกล่อมระหว่างความอ่อนโยน และความมั่นใจของสาวไทย หลายคนกล่าวว่าเธอไม่ได้เพียงเป็นนางแบบแต่เป็น ตัวแทนของวัฒนธรรมเอเชียที่มีชีวิตชีวา ความงามที่ไม่ต้องพยายามเลียนแบบใครแต่สะท้อนตัวตนที่แท้จริงของตนเอง เบื้องหลังความสำเร็จนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญประเทศไทย เองมีระบบสนับสนุนคนรุ่นใหม่ ในวงการศิลปะและแฟชั่นมากขึ้น โรงเรียนสอนเดินแบบสถาบันออกแบบ และมหาวิทยาลัยด้านศิลปกรรมต่างเปิดพื้นที่ให้เยาวชนได้แสดงศักยภาพ หลายองค์กรภาครัฐและเอกชนร่วมมือกันผลักดันการประกวดการแสดงแฟชั่น และงานศิลปะในระดับนานาชาติ นั่นทำให้เกิดเวทีให้คนไทยได้ฝึกฝนและก้าวสู่ระดับโลกอย่างมั่นคง ไม่เพียงแค่ในโลกแฟชั่นเท่านั้นแต่ในวงการบันเทิงระดับโลกเราเริ่มเห็นชื่อของศิลปินหญิงไทย ในโครงการร่วมผลิตกับต่างประเทศมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์แนวโรแมนติกแอคชั่น หรือดราม่าศิลปินหญิงไทย หลายคนสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจ และเข้าใจวัฒนธรรมต่างประเทศทำให้การทำงานร่วมกับทีมงานนานาชาติ เป็นไปอย่างราบรื่น สิ่งนี้สะท้อนถึงความเป็นมืออาชีพ และการพัฒนาของวงการบันเทิงไทยในระดับสากล อีกสิ่งที่ทำให้สาวไทยได้รับความชื่นชมในยุโรปและอเมริกาคือ รอยยิ้มและมารยาทแบบไทย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่หาไม่ได้ในที่อื่น รอยยิ้มที่จริงใจ การเคารพผู้อื่น และทัศนคติที่อ่อนน้อมแต่มั่นใจทำให้ผู้คนในต่างประเทศรู้สึกประทับใจและจดจำได้ไม่รู้ลืมสิ่งเล็ก หาเหล่านี้กลายเป็นพลังที่สร้างภาพลักษณ์เชิงบวกให้กับประเทศไทยในสายตาชาวโลก นอกจากนี้วงการแฟชั่นยุคใหม่ยังเปิดรับแนวคิดเรื่องความยั่งยืน และการอนุรักษ์วัฒนธรรม ซึ่งสาวไทยจำนวนมากได้นำเสนอความงามในแบบที่ผสมผสานระหว่าง ความทันสมัย และรากเหง้าทางวัฒนธรรมไทย บางคนสวมใส่ผ้าไหมไทยบนรันเวย์โลก บางคนใช้แรงบันดาลใจจากลวดลายพื้นเมืองมาเป็นส่วนหนึ่งของแฟชั่นสมัยใหม่ สิ่งเหล่านี้ทำให้โลกแฟชั่นได้รู้จักวัฒนธรรมไทยผ่านมุมมองใหม่ ที่ทั้งงดงามและร่วมสมัย ในขณะที่ยุโรปกำลังตื่นตาตื่นใจกับกระแสเอเชียสื่อหลายแห่งเริ่มพูดถึง พลังแห่งผู้หญิงไทย ว่าเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ ที่กล้าแสดงออกและไม่กลัวที่จะไล่ตามความฝันการปรากฏตัวของพวกเธอในงานระดับโลกไม่ได้เป็นเพียงความสำเร็จส่วนตัว แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ว่า ทุกคนสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของภูมิภาค และยืนอยู่ในจุดเดียวกับศิลปินระดับโลกได้ ความสำเร็จของหญิงไทยในเวทีโลกยังสะท้อนถึงพลังของสังคมไทย ที่เปิดกว้างมากขึ้น พ่อแม่รุ่นใหม่ สนับสนุนลูกๆให้กล้าแสดงออกในสิ่งที่รักโรงเรียนและสื่อให้พื้นที่กับการพัฒนาทักษะด้านศิลปะ ความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นนี้คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้สาวไทย ในยุคปัจจุบันสามารถเติบโตอย่างอิสระ และแสดงออกในแบบที่เป็นตัวเองได้ โดยไม่ต้องกลัวคำวิจารณ์ ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าโลกจะได้เห็นศิลปินนางแบบ และนักแสดงหญิงไทยจำนวนมากขึ้นบนเวทีนานาชาติหลายคนกำลังได้รับการติดต่อจากเอเจนซี่ในยุโรป และอเมริกาแบรนด์ระดับโลกเริ่มเลือกสาวไทยมาเป็นพรีเซนเตอร์หรือแบรนด์แอมบาสเดอร์เพราะพวกเธอมีทั้งความงาม ความสามารถและบุคลิกที่สื่อสารได้กับผู้คนทั่วโลกความภาคภูมิใจนี้ไม่ใช่เพียงของบุคคล แต่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ เมื่อปารีส มิลาน และลอนดอนต่างหันมามองเอเชีย ในฐานะแหล่งแรงบันดาลใจใหม่ไทย จึงมีโอกาสยิ่งใหญ่ ในการก้าวขึ้นสู่ศูนย์กลางของแฟชั่น และความบันเทิงในภูมิภาคการสนับสนุนคนรุ่นใหม่ ให้กล้าออกไปสู่โลกกว้างคือสิ่งสำคัญ และสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้คือหลักฐานว่าความพยายามของหญิงไทย ไม่สูญเปล่า พวกเธอกำลังทำให้โลกได้เห็นถึงศักยภาพที่แท้จริงของประเทศเล็กๆ แห่งนี้ ทุกก้าวเดินบนรันเวย์ทุกรอยยิ้มต่อกล้องและทุกการแสดงบนจอภาพยนตร์ คือการประกาศให้โลกได้รู้ว่า ผู้หญิงไทย พร้อมแล้วที่จะเป็นส่วนหนึ่งของเวทีโลก และไม่ใช่เพียงในฐานะผู้ตามแต่ในฐานะผู้นำแห่งแรงบันดาลใจที่สะกดสายตาทุกคนได้ด้วยพลังของความงามความคิด และหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ นี่คือช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านเมื่อโลกหันมามองเอเชียด้วยสายตาใหม่ และสาวไทยคือหนึ่งในผู้ที่ทำให้ภาพลักษณ์ของภูมิภาคนี้เปล่งประกายยิ่งกว่าที่เคยเป็นมา ความสำเร็จของพวกเธอไม่เพียงทำให้ปารีสต้องสั่นสะเทือนแต่ยังทำให้คนทั่วโลกต้องยอมรับว่า ความงามและพลังแห่งหญิงไทย ได้กลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของยุคใหม่ที่โลกไม่อาจมองข้ามได้อีกต่อไป